สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ก็เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่าน แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่เก้าก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกท่านค่ะสำหรับวันที่เก้านะคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจแปดและเจ็ด มือนี้พี่น้องมาสังเกตหาน้อยน้ำใจนะคะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยเข้าเด้อพี่น้อง บัดมาเข้ามาน้อยเข้าน้อยปกติน้อยเดี่ยวนะคะทุกคนค่ะ เฉพาะกิจนะคะทุกคนใจให้แปดและเจ็ดหลุดหมดค่ะ มาห้าสองสองสามหกพี่น้อง มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาสองมาเบิ้ลสองสองพี่น้องค่ะเมื่อนี้เลขเบิ้ลมันจะใส่พี่น้อง หน่วยกาชาดให้เก้าและแปดมาสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่มัดรวมมาเจ็ดเข้าคู่ เอ่อมัดรวมมาสี่เข้าคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนตัวเจาะมัดรวมสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะ เอาประมาณสี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่น้องใจเบาผิดค่ะหน่วยพิเศษสองและหนึ่งนะคะมาหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สามไม่สัมพันธ์กันพี่น้องเมื่อนี้ เด่นแยกหลุดมัดรวมมาแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกคนน้อยปกติใจให้ศูนย์และเก้าวันนี้มาสี่สี่แปดศูนย์เก้ามาอีกครั้งนะคะทุกคนคู่มัดรวมแต่มาตัวกลับสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะทุกคนศูนย์เก้าก็มาให้เต็มๆนะคะทุกคนนึกว่าจะหลุดหมดเลยนะคะพี่น้องน้อย วี ไอ พี ใจให้หกและห้าหลุดนะคะมาห้าสามหนึ่งแปดเจ็ดมัดรวมมาหนึ่ง วันนี้ คู่ด้านบนมาเจ็ดนะคะทุกคนขามาแปดเจ็ดเจ็ดแปดอีกรอบเนาะค่ะทุกคน เอฟ ซี ขาวันนี้ เลขเจ็ดไหลนะคะทุกคนไหลตั้งแต่นอยกาชาดนอยพิเศษแล้วก็มานอย วี ไอ พี นะคะเจ็ดมัดรวมเนาะพี่น้องเนาะ สองมานอยเดียวนะคะทุกคน เอามีให้ มีเข่ามีหลุดทุกเมื่อค่ะพี่น้องขาพี่น้องก็สังเกตดีๆนะคะทุกคนถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปวันที่สิบนะคะวันที่สิบใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่เก้ามาคำนวณ หาความน่าจะเป็นให้ท่านได้รับชมนะคะ สำหรับวันที่ เก้านะคะ ใจก็สี่ตัวบนของวันที่เก้ามาแปดสี่สี่แปด พิเศษ ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด วี ไอ พี สี่ห้าสามหนึ่งนะคะทุกคนปกติพิเศษ วี ไอ พี นะคะสี่ตัวบนเนาะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะแปดบวกสี่บวกสี่บวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกเจ็ดบวกสี่บวกห้าบวกสามบวกหนึ่งได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัววันนี้นะคะทุกคนก็ห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้านะคะเมื่อวานนี้ หลุดพี่น้องเมื่อวานนี้สามตัวหลุดหลุดมาหลายมือแล้วนะคะทุกคนค่ะใครตามสามตัวเนาะค่ะ พักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเรามาดูสองตัวความน่าจะเป็นก่อนใจขออนุญาตเน้นย้ำว่า เอฟ ซี ทุกท่านห้ามเอาทุกคู่สำหรับคู่ด้านบน ให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อเจาะ แต่ว่า ถ้าไม่ชอบให้รอดูมัดรวมมัดรวมจะมีทั้งหมดหกคู่ทั้งวันนะคะทุกคนก็คือห้ารอบนั่นเองนะคะ มาดูค่ะห้าสิบสามนะคะทุกคนคือผลรวมลบหนึ่งเหลือห้าสิบสองบวกหนึ่งได้ห้าสิบสี่เนาะพี่น้องค่ะ เจจะเอาสอง สาม สี่ตัวท้ายมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะ สอง หนึ่งถึงสอง เก้าเจมัก สอง หนึ่งพี่น้องสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปดนะคะสี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม ตัวไหนที่เป็นตัวกลับเจจะไม่วงนะพี่น้องพี่น้องกลับไปกลับเอานะคะสี่ เจ็ด สี่ แปด นะคะประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน มาดูตัวเด่นค่ะค่อยดูตัวเจาะนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดวันนี้ตัวมือนี่ตัวเลขซ้ำกันหลายนะพี่น้องความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มีนะคะทุกคนค่ะ กาชาดศูนย์และเก้า พิเศษห้าและสี่ ปกติห้าและสี่ วี ไอ พี แปดและเจ็ดพี่น้องค่ะมือนี้ตัวเลขซ้ำกันพี่น้อง หน่วยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลหน่วยเฉพาะกิจหน่วยพิเศษหน่วยปกติหน่วย วี ไอ พี พี่น้อง วันนี้เบิ้ลจะมีเบิ้ลในตัวนะคะทุกคนเบิ้ลในตัวจะมีแปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สี่ สี่ถ้าใครไม่ชอบก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือชอบเบิ้ลด้านบนก็แล้วแต่ความมักพี่น้องค่ะบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดพี่น้องเลขเบิ้ลก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้มาดูตัวเจาะนะคะทุกคน เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี จะเหมือนกันใจจะพูดครั้งเดียวนะคะทุกคนค่ะก็คือแปดและเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สอง แปด สาม แปด สี่ แปดนะคะกาชาติศูนย์และเก้าวันนี้คู่ด้านบนมีแค่เก้าไม่มีศูนย์มีสอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้านะคะ ส่วนศูนย์ประจำวันอังคารเดี๋ยวใจจะบอกสองครั้งนะคะทุกคนจดไว้นะคะถ้าชอบก็ค่อยตาม มี ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์อีกครั้งค่ะ เอฟ ซี ขา ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์นะคะ เอฟ ซี เลขศูนย์ที่ใจบอกเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ห้ากับสี่หน่อย พิเศษกับหน่อยปกตินะคะมีสอง สี่ สาม สี่ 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 สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แล้วแต่ความมักความชอบแล้วก็แล้วแต่ดวงเฮาพี่น้องคะขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะคะทุกคนที่มาในแต่ละวัน ดวงแอดมินด้วยดวง เอฟ ซี ด้วยเด้อค่ะพี่น้องคะ มัดรวมวันนี้นะคะอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเรามาดูคู่มัดรวมกันว่าท่านจะชอบหรือไม่ นะคะวันนี้มัดรวมคู่มัดรวมไม่สัมพันธ์กับเด่นแยกเลยนะคะทุกคน เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะค่อยสังเกตเบิ่งนะพี่น้องคู่มัดรวมไหลก็ค่อยตามมัดรวมนะคะทุกคนตัวไหนไหลก็ตามตัวนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาสังเกตอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งกับหกนะคะทุกคนสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก สาม หก สี่ หกนะคะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคู่มัดรวมทั้งหก ทั้งห้ารอบเนาะค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะก็สังเกตเอาว่า คู่เด่นแยกกับมัดรวมเข้าไหมคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันเข้าไหม ถ้าเริ่มเข้าตั้งแต่น้อยแรกน้อยต่อไปให้ท่านจับเลยตัวอย่างเช่นนะคะ แปดและเจ็ดเฉพาะกิจมัดรวมหนึ่งและหก แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ดอย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนเนาะค่ะ มาดู เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเจจะพาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดนะคะ เอฟ ซี เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสาม สาม สามกับแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ มาเบิ่งพี่น้องมาสังเกตฮานอยน้ำกันนะคะทุกคนคลิปเอ็ดจะยาวนะคะทุกคนสำหรับฮานอยเพราะมันมีทั้งหมดสิบมันมีทั้งหมดห้ารอบนะคะทุกคนใจก็อธิบายให้ฟังเนาะค่ะ มาพี่น้อง สังเกตตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะ ทุกคนน้อยเฉพาะกิจน้อยกระชาติน้อยพิเศษถ้าใครไม่ตามเนาะค่ะสังเกตว่าเด่นแยกเข้าหรือไม่ เนาะค่ะทุกคนถ้าเด่นแยกไม่เข้าให้ทุกคนมาดูว่ามัดรวมเข้าไหมเลขเด่นประจำวันเข้าไหมนะคะทุกคนถ้ามัดรวม เข้าเลขเด่นประจำวันเข้าตัวไหนตัวไหนเข้าให้ตามตัวนั้นนะคะทุกคน เช่นสามกับแปดไหลตามสามกับแปด หนึ่งกับหกไหลตามหนึ่งกับหกนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าสามน้อยนี้ไม่เข้าเลยทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี ใจไม่อยากให้ทุกท่านตามนะคะทุกคนใจอยากให้ทุกท่านหยุดนะคะทุกคนถ้าบอกเขาเลยได้พี่น้อง เพราะว่าอะไรนะคะทุกคนโอกาสเข้าจะน้อยมากถ้าสมมติสามน้อยนี้หลุดแต่เมื่อวานนี้ฟุกเฉยๆนะคะทุกคนมาน้อยปกติน้อยเดียวเนาะค่ะเป็นน้ำน้ำฟุกพี่น้อง <laughs> กะแล้วแต่ดวงแล้วแต่การพิจารณาเนาะพี่น้องค่ะ ใจเองแอดมินเองเป็นได้แค่แนวทางนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ใจขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนและในทุกๆวันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ